ครูก็สนุกไปทุกวันนะ วันนี้ก็เปิดการมองเห็นสอง สองโปรแกรมด้วยกันก็ทำจาก GeoGebra นี่แหละนะ เป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นหลัง ก็จะให้สอนก็มาก็ต้องมีค่าไฟฟ้าค่า เวลาตามที่ ที่เป็นธรรมเนียมสอนเด็กๆนี่ นะอันนี้สื่อการสอนอนุกรม นะครับ เดี๋ยวเอาขึ้นมาใหม่อะไร อืมพีทาโกรัส อันใหม่นี่แต่อันนี้เพิ่งเปิดการมองเห็น เกิดการมองเห็นอันสุดท้ายมันจะอยู่ข้างหน้า อันใหม่สุดนะ มันจะมีอยู่ประมาณสามร้อยแถว นะ อันนี้พีทาโกรัสนี่ครูทำขึ้นมาใหม่ อ่าสอนเด็กง่ายดี สอนเด็กง่ายๆ แล้วเวลาทำกดสตาร์ทปั๊บเนี่ยมันจะตั้งโจทย์อัตโนมัติ เอาตัวเลขน้อยๆก่อน เอาตัวเลขน้อยๆไอ้กรณีอย่างเงี้ยเนี่ยทำยังไง หาความยาวตรงนี้ทำไง มันต้องเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากใช่ไหม ตามทฤษฎีพีทาโกรัสก็บอกเอาด้านตรงข้ามมุมฉาก ไว้ข้างเดียวข้างไหนก็ได้ อย่างกรณีนี้ A กำลังสองกับ B กำลังสองก็คือเอาด้านนี้ลูกนะ ด้านที่สั้นสองด้านเนี่ยยกกำลังสอง บวกกันมันจะเท่ากับด้านใหญ่ด้านเดียวยกกำลังสองมันก็เหมือนกับ สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยมันบวกกันได้ครับ เท่ากับพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสที่อยู่ตรงข้ามด้านมุมฉากเนี่ย นะ ก็ ก็เอากำหนดมา A ด้าน A ก็คือแปดด้าน B ก็คือสิบห้าใช่ไหมพีทาโกรัสนี่สุดยอดเรามาปรับสคริปต์เอาเราปรับคำสั่งเอาแต่ต้องเรียนรู้นะไม่ใช่อยู่มันมีอยู่ในโปรแกรมมันมีแต่พวกเครื่องมือมาให้เหมือนเราจะทำเฟอร์นิเจอร์ มีสิ่วมีขวานมีอะไรขอมีกระดานไม้กระดานอะไรต่างหาก เราก็ต้องมานั่งคิดสคริปต์สคริปต์ไม่ยากสคริปต์ง่ายกว่าทุกโปรแกรมที่ครูเรียนรู้มา ง่ายกว่า Python ง่ายกว่าอะไร นะ มันตั้งโจทย์อัตโนมัติดูหน่อยไหม นี่หาด้านได้แล้วแต่ random ก็เนี่ยอย่างกรณีอย่างเงี้ยเอาตรงนี้ก่อนเราสอนเด็กเนี่ย นะ ก็กดลูกศรลงเลยถ้าเล่นบน เล่นบนโน้ตบุ๊กไงแล้วก็ต่อ เข้าจอใหญ่ เนี่ย เห็นไหม A กำลังสองบวก B กำลังสองแล้วก็ C กำลังสองก็คือด้านเนี่ยยกกำลังสองคือบอกเด็กก่อน ด้านกำลังสองคือจัตุรัสนั่นเอง เห็นไหมแจงให้ดู เอาด้านนี้นะเราก็ดูเนี่ยเอาด้านที่มีอยู่แล้วแทนลงในตัวแปร นะตรงนี้เราก็ย้ายข้าง ด้านสี่กำลังสองมาลบเห็นไหม โอเคป่ะทำได้หมดเลยนะทำแค่นี้ก็ทำให้เด็กกระจ่างแล้วทำได้ข้อสองข้อเด็กมันไม่ได้หรอกถ้าเด็กไม่ไม่ถนัดคณิตศาสตร์ทำบ่อยๆมันเก่งได้ครูทดลองมาแล้ว นะมีคนบอก ยกห้องเลยสามเกรดสามเกรดสี่ นะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้ดู นะครับ โจทย์นี้เปิดเปิดการมองเห็นแล้วนะ ตั้งโจทย์ได้ไปข้างหน้านะมันทำเป็นหน้าได้ลูกมันแล้วสคริปต์นิดหน่อยง่ายกว่า Python นะสำหรับครูนี่เหมาะที่สุดถ้าเขียน Python ต้องไปเขียนเป็นนั้นไอ้นี่มันใส่ตุ้มตุ้มตุ้มเลยมันได้เลยนะครูครูคิดว่างั้นนะ สะดวกด้วยทำได้เร็วชิ้นนี้ครูทำใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงเรียบร้อย ได้ชิ้น ชิ้นหนึ่ง